สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่แนวหน้าสุขภาพทางช่อง YouTube ค่ะ ปองอัญชลีค่ะ
เปิ้ลจารุณีค่ะ
ค่ะสองสาวแม่ค้าค่ะ <laughs> ไม่สองสาวแม่ค้าขายของเสื้อแดง
แม่คะ เสื้อแดง
สองสาวเสื้อแดง แดงกว่าใคร แดงกว่าใครในปัตตภีก็อัญชลีกับพี่เปิ้ลนี่ละค่ะ
ค่ะ แดงแนวหน้าแดงแดงแจงแวงกันนะคะ
แดงแจงแวงค่ะวันนี้มีเรื่องสุขภาพดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกแล้วนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
โดยไทยทำกับแนวหน้าออนไลน์ค่ะ ซึ่งรังสรรค์แต่สินค้าคุณภาพที่ดีต่อสุขภาพของท่าน
เอ็กซ์กัน
เราจะมาขอพูดเรื่องนี้ก่อนเลยนี่เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของไทยทำนะคะซึ่ง
ไม่เอี่ยม
เอามาเปิดตัวที่แนวหน้าออนไลน์ใน YouTube ของออนไลน์ที่แรกที่เดียวเลยนะคะ นี่คือ Dark Mane เคยได้เห็นผลิตภัณฑ์มาเน่ของเราแล้วใช่ไหมคะ ที่เป็นวิตามินบำรุงผม ยาสระผม แล้วก็เซรั่มซึ่งทำให้ผมท่านงอกขึ้นมาใหม่
เซรั่ม
งอกขึ้นมาใหม่ทีนี้เนี่ยบางท่านเนี่ยงอกขึ้นมาใหม่เนี่ยงอกเยอะบางท่านงอกกลาง บางท่านงอกน้อย
ค่ะ
อย่างปอยเนี่ยงอกขึ้นมาใหม่แล้วงอกมีงอก ก็เลยดรอารยาสานิกภูติเนี่ยค่ะ ก็เลยไปทำอันนี้มาเพื่อสำหรับย้อมผม
ค่ะ
ถ้าเมื่อคุณเนี่ยรับประทานกลุ่มกลุ่มผลิตภัณฑ์
มันมัน
มาเน่ไปแล้ว แล้วผมงอกขึ้นมายาวแล้วหนาแล้ว
ค่ะ
แล้วงอก
ค่ะ
ทำยังไงเอา Dark มาเน่ไป dark แปลว่าดำคือสีดำอย่างเดียวตอนนี้ยังไม่มีน้ำตาลมาเน่
ไม่ไม่ไม่มันอย่างนี้ด้วยค่ะมันมันเหมือนกับย้อมมันมันเราเราพูดที่ฟังชัดว่าเป็นย้อมแต่จริงๆคือหมักเอาไว้เพื่อเพื่อให้ให้ให้โอกาสผมขึ้นใหม่เนี่ยมันมาเป็นสีผมเดิม
ค่ะ ใช
ไม่งอกเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะค่ะ
่ค่ะใช่ค่ะคือตอนนี้ผลิตภัณฑ์อันนี้เนี่ยนะคะคือมาจากการปรุงปรุงเลย มาจากการปรุงในหลอดนี้มีการปรุงอะไรบ้าง
ค่ะ
Dark มาเน่นะคะ มีสารสกัดจากผัก watercress อันนี้เนี่ยสารสกัดตัวนี้ทำให้เส้นผมแข็งแรง ไม่แตกหักไม่ขาด
ค่ะ
ง่าย กระตุ้นการงอกใหม่ของเส้นผมสารสกัดจากผัก
ค่ะ
watercress นะทำให้แข็งแรงไม่แตกหักไม่ขาดง่าย แล้วทำให้ผมเนี่ยงอกใหม่ คือกระตุ้นให้เกิดการงอกใหม่ แล้วมีน้ำมันเมล็ดโจโจบา กระตุ้นการงอกใหม่ของเส้นผมใส่เข้าไปอีก แล้วโจโจบานั้นทำให้ผมไม่แห้งไม่กระด้าง
ไม่กระด้างนะคะ
แล้วมีสารสกัดจากดอกอัญชัน ซึ่งดอกอัญชันนั้นเป็นที่รู้กันเลยว่า กระตุ้นการงอกใหม่ของเส้นผม รากผมแข็งแรงทำให้เลือดไปเลี้ยงหนังศีรษะเพิ่มขึ้น กระตุ้นการสร้างเม็ดสีให้เส้นผมอย่างเป็นธรรมชาติ แล้วใส่สารสกัดจากว่านหางจระเข้เข้าไปอีกดังนั้นรากผมจึงแข็งแรง
ค่ะ
ป้องกันรังแคที่หนังศีรษะทำให้ผมไม่มันและไม่แห้งกรอบ มีสี่ตัว สารสกัดจากผัก watercress น้ำมันเมล็ดโจโจบา สารสกัดดอกอัญชันสารสกัดว่านหางจระเข้
อัญชัน
ทั้งหมดนี้คือทำให้ผมงอกแข็งแรง
โอ้โห ค่ะ ค่ะ
ไม่แตกไม่หักไม่ขาดง่าย
ค่ะไม่กระด้างนะคะ
คือ คือมันคือสรรพคุณเดียวกัน
ใช่ค่ะ
ซัดเข้าไปในสี่ตัว คนอื่นเขาใส่หนึ่งตัวไม่เอาสองตัวไม่พอสามตัวอย่ามาพูดกันสี่ตัวเท่านั้น
สี่ตัว ค่ะ
ไทยทำจึงทำ
แล้วตอน
แล้วมันจะกำไรตรงไหนวะ
โอ้ยตอนล้างออกนี่อย่าตกใจนะคะมันจะเป็น
ต้องล้างออกแล้วกำไร
ไม่ไม่ไม่มันจะเป็นสี มันจะสีสีอัญชันเลย
คือร้านออกแล้วมันจะเป็นสีน้ำเงินเข้มเพราะมันมาจากดอกอัญชันไงเพราะว่านหางจระเข้ไม่มีสีโจโจบาไม่มีสี
ค่ะสีน้ำเงินเข้ม ค่ะ
watercress เนี่ยก็จะแบบเขียวๆเพราะฉะนั้นเวลาเวลาเวลาใช้ทำอย่างนี้ คือมันเป็นหลอดอย่างนี้ใช่ไหมฮะใช้ง่ายมาก Dark มาเน่นะท่านผู้ชม มันก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อย่าอย่าอย่าบีบนะคะเดี๋ยว
ก็ ต้องใส่ถุงมือ
ต้องใส่ถุงมือค่ะ
พี่น้องต้องเอาถุงมือมานะ
ต้องใช้ถุงมือจริงๆค่ะ
ถุงมือทางการแพทย์เลยอ่ะเออซึ่งเราผ่านโควิดไปแล้วเราทุกวันต้องมีถุงมือเราเชื่อ
แล้วก็เอามาละเลง ค่ะ ค่ะ
ใส่ถุงมือเลยปักปักปักแล้วก็เข้าห้องน้ำนะ
ค่ะ
แล้วก็เอาอันเนี้ยบีบออกมานะ พอค่อยๆก่อนนะ เราก็
ค่ะค่อยๆคลึงค่อยๆคลึง
เหมือนกับ เหมือนกับสระผมเสร็จแล้วอะนะสระผมเสร็จแล้วแล้วเอาไอ้เนี้ยเป็นเหมือนกับครีมนวดอะเหมือนกับ conditioner อะแต่ว่า
ตั้งใจให้มันโดนรากนะคะค่ะ
เออ คือสระผมเสร็จแล้วก็คลึงคลึงตรงที่เป็นเป็นหงอกอะเป็นหงอกอะนะคะ
ค่ะ คลึงคลึง อืมค่ะเป็นงอค่ะ
ตรงที่เป็นถุงหงอกหงอกหงอกแล้วคลึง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 ไว้สักครู่
ค่ะ
ประมาณกี่นาทีได้พี่
จริงๆแล้วตามสูตรเขาก็บอกว่าไม่ต่ำกว่าสิบห้านาทีก็สิบห้านาที
โอเคอยู่ในห้องน้ำสิบห้านาที
อ่ะไม่ใช่ไม่ต้องเราเราก็มัดไว้สิค่ะหมักไว้ค่ะหมักไว้
เออหมักเอาไว้นะ ไม่ใช่ไปอยู่ในห้องน้ำสิบห้านาทีนะ
บางทีบางคนครึ่งชั่วโมงเพราะอยู่บ้านนี่ทำงานบ้านไปแล้วมันก็ได้ค่ะค่ะ
คือเออคือต้องใช้ถุงมือนะ เพราะไม่นั้นเดี๋ยวดำไปหมดเลยนะ
เล็บดำหมดค่ะ
แล้วเข้าห้องน้ำเนี่ยนะอย่าเออแต่งแบบแต่งตัวดีๆนะ
ใช่
แล้วก็เออหมักเอาไว้
หมักไว้สวยงามไปทำธุระอื่น
คือหมักเอาไว้แล้วก็ใส่หมวกหมักเอาไว้ อืมหมักเอาไว้ แล้วก็ถอดถุงมือดีๆนะ แล้วก็หาถุงใส่ดีๆนะ เพราะไอ้นี่สีมันแรงมาก
<laughs> มันจะเป็น
สีแรงมาก
ตามเล็บอะค่ะเดี๋ยวออกยาก
คือ ติดเล็บออกยากนะคะ เพราะว่าเราอยากให้มันออกยากนะ ติดเล็บออกยาก
ค่ะ
นะ ติดถุงแบบออกยาก
มันจะได้ติดรากผมเราแบบว่าอืม
ค่อยๆ เออ คือต้องมีสตินะ อันนี้ยอมผมต้องใช้สติ จะมาอยู่ดีๆปุบปับปุบปับกับเราไม่ได้นะ
ค่ะ
เราไม่ทำนะ ไทยทำทำแบบนี้
ค่ะ
เพราะว่าจะทำให้เส้นผมท่านเนี่ยนุ่มสลวยสวยเก๋ แล้วก็
ไม่แห้ง
ปกปิดผิวปกปิดผมหงอกของท่าน
ค่ะ
แล้วปกปิดได้นานด้วย
ค่ะ
แล้วสีออกมานั้นไม่กร้านด้วย สีเงา
ขึ้นใหม่ก็ไม่งอกด้วยค่ะ
เออคือจะเหมือนสีผมสีเดิมของท่านนั่นแหละ
ค่ะ
อันนี้นะอยู่ในตระกูลมาเน่แปลว่ามาแน่ๆ คือมีผมขึ้นแน่ๆ และเมื่อปีผมขึ้นแล้วเราช่วยท่านด้วย ถ้าท่านผมหงอกเนี่ยหายหงอกเลยแน่ๆนี่คือมาเน่เอาละ
แน่แน่นะคะค่ะไว้เราต้องเอาไปรวมเซตนะคะ
เออสนใจนะคะไลน์
ไว้เราต้องเอาไปรวมเซตค่ะ
แอดแนวหน้า Help หรือหมายเลขโทรศัพท์
ศูนย์สองสามหกสามสี่สี่แปดแปดค่ะ
ค่ะนะคะในนั้นเดี๋ยวเราจะมีให้ขึ้นเลยว่าราคาเท่าไร ไลน์แอดอะไรซ้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เบอร์อะไรนะคะ นี่คือมาเน่ของเรา คือไม่มีใครไม่มีใครมีเท่าเราไม่มีใครบ้าเท่าเรา ใส่ไปสี่ตัวเข้าไปเลย
สี่ตัว
ซึ่งเรางงจริงเลยแล้วเมื่อไหร่เราจะรวย เออ คนอื่นเขารวยนัก
ก็เดี๋ยวทุกคนสวยทุกคนผมขึ้นหมดแล้วก็รวยละค่ะเพราะเขาก็จะบอกต่อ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 กัน
พี่ตีไง พี่ตีร้านกระเทียมอ่ะ หลังการบินไทยอ่ะ
ค่ะค่ะ
มาเขาเขาโทรมาเรียกปอแบบปอบอกเดี๋ยวมามิมีเดี๋ยวก่อน เราก็มีอย่าพึ่งกำลังอัดรายการอยู่ทำอะไรก่อนเดี๋ยวทำรายการเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปหาทำไมไม่เป็นไรไม่ต้องมาหาก็ได้ฉันมีเรื่องเนี่ยหยุดก่อนกำลังทำรายการอยู่
ไม่ได้ต้องบอก
มี ฉันจะบอกหยุดวางหูไปก่อนฉันทำรายการสดอยู่เสร็จแล้วไปถึงว่าพอเราทำรายการเสร็จแล้วก็สโลสเลมสองทุ่มแล้วไง
ค่ะ
ก็ชวนคุณเป็นยอดน่ะไปไปไปแวะไปหน่อยแวะไปร้านกระเทียมหลังการบินไทยหน่อยไม่รู้มีแกเป็นอะไร
อืมอืมอืม
ก็ไปถึงปุ๊บมีแกนั่ง TikTok อยู่คนเดียวเว้ยสวัสดีทุกคนฉันขอโทษนะโทษนะโทษนะนั่ง TikTok คือปองอ่ะบอกเขาว่ามีมีต้องไปหาจอใหญ่เอาไปหาจอใหญ่
ค่ะ
มีมีอย่าใส่เสื้อลายมีต้องใส่เสื้อดำๆใส่เสื้อเข้มๆแกก็ใส่เสื้อเข้มๆแต่งตัวเลยทุกอย่าง
อืมเชื่อกันช่วยกันดูค่ะค่ะ
เออทุกอย่างดูทุกอย่างอ่ะมีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ อินไว้ฉันเข้าไปดูทั้งวัน <laughs> แล้วไปถึง
น่ารักอ่ะ
ไปถึงว่ามีอะไรไฟไหม้น้ำร้อนลวกอะไรหรอ ไอ้เซรั่มอะเซรั่มอะเซรั่มอะบอกเออแล้วยังไงเป็นยังไงเซรั่มเป็นยังไงเซรั่มมันเนี่ยมันหมด
เซรั่ม เซรั่ม โอ้โห อื
เออถ้าถ้ารู้ทางโทรศัพท์ตะกี้นี้ก็เอาส่งไปให้
ม หิ้วไปแล้ว
นี่ต้อง แบกร่างไปเซรั่มมันหมดแล้วพูดต่อหน้าไลฟ์ด้วยนะ
ค่ะ
ทุกคนก็ถามว่าเซรั่มอะไรโดนงูกัดหรือไง
นี่ค่ะ
โดน อันนั้นมันเซรุ่ม
เซรั่ม
นั่นมันเซรุ่มอ่ะ
แม้ละ โหยแล้วแกต้องอึดอัดใจมากนะให้รอตั้งครึ่งค่อนวัน
ใช่ใช่ที่แกนึกว่ามาถึงแล้วอ่ะจะเอามาด้วยไง
แบบใช่ไหมคะ กว่าจะเสร็จงาน ไม่เอามาอีก
ไม่ได้เอามาก็ไม่รู้
ไม่รู้
แบบอาจารย์เย็นอย่าอย่าฆ่าฉันนะอย่าฆ่าฉันอย่าฆ่าฉันเดี๋ยวฉันเอามาให้หกขวดไปเลยคือมีเนี่ยมีปัญหาเรื่องไอ้เนี่ยตรงเนี้ยพี่พี่เปิ้ลหนึ่งสอง
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็กรอบผมตรงเนี้ยที่มันร่วง
กรอบผม ค่ะค่ะ
แล้วขอโทษนะมีมีปัญหาข้างหลัง
นะคะส่วนใหญ่ก็บอกว่า
ใช่ แล้วแกก็ให้แบบเด็กที่บ้านอ่ะครึ่ง
อื
ครึ่ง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 ทีนี้ผมแกขึ้นใหม่แกเห็นได้จากอะไรรู้ไหม
ม
ผมแกมีสองสี
อ๋อค่ะ
ขึ้นใหม่คืองอก แล้วข้างหลังเนี่ยขอโทษนะคะตรงเนี้ยตรงไข่ดาวเนี่ยแกงอก
อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะ
งอกแล้วอ่ะ
งอกแล้วอ๋อก็เลยรู้ว่าขึ้นใหม่
เลยบอกเฮ้ย มาเน่ มาเน่มันมาจริงเว้ย
มาแน่
มันมาจริงเว้ยแล้วแกบอกพี่ซื้อพี่ซื้อบอกว่า
อืม
คุณพี่ตีกระเทียมฮะไม่ต้องซื้อพี่สาวเราสักคนหนึ่งทำไมเราจะดูแลไม่ได้ บอกขอบคุณมากเนาะแล้วหันกลับไปเนี่ยแหละค่ะท่านผู้ชมทาง TikTok นะคะฉันก็จะอ่ะไม่พูดกับฉันแล้วเหรอ
เสร็จธุระ
ฉันว่า
เซรั่มเรียบร้อย
แล้ว TikTok ก็ถามว่าอย่างไรไปซื้อที่ไหนไปซื้อที่ไหนสักพักหนึ่งแกก็บอกเดี๋ยวรอแป๊บนะคะแกบอกเด็กไปถามที่ซื้อที่ไหนแกก็ไปประกาศให้
นี่ไงคะคือ
เอ่อมีอ่ะมีกระเทียมอ่ะพี่ตีกระเทียมได้ได้เรื่องได้ราวได้ผล
ก็ไทยทำก็อย่างเงี้ยค่ะใช้ดีบอกต่อ
แล้วก็เลยบอกก็เลยบอกเขาว่าเดี๋ยวพี่เอานี้ไปนะ เอ่อแต่ห้องน้ำพี่สีขาวนี่มันจะปะ
ก็ต้องเป็นเป็นที่เป็นทางหน่อยค่ะค่ะ
น้ำเงินไปหมดเลยนะ อืมเป็นที่เป็นทางเลยนะอันนี้นะ
เป็นที่เป็นทางหน่อยค่ะ
อันนี้มาเนี่ยแต่อันนี้จากจากผมนะอันนี้ผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราคือการการเอ่อเหมือนกับ conditioner ให้ท่านแล้วก็ย้อมผมให้ท่านไปด้วยเลยใช้
กระตุ้นการงอกใหม่ด้วยค่ะค่ะค่ะ
เออ ไม่ใช่แค่ย้อมให้ดำแต่ทำให้เกิดการงอกใหม่ด้วยอันนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ประเสริฐมากสวัสดีประเสริฐ
ยอดค่ะ สวัสดีด้วยค่ะคุณประเสริฐนะคะเอาค่ะ
คนมีปัญหาเรื่องผมร่วงอย่างเรารู้ดี พอเราเจอผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามที่ทำให้เรากระตุ้นการงอกใหม่แล้วทำให้มันดำได้ด้วย ประเสริฐมาก
คุณประเสริฐค่ะค่ะ
ฉันอยากตั้งยี่ห้อประเสริฐมาก อันนี้เป็นอาหารเสริมนะคะ ขอขายอาหารเสริมหน่อย อาหารเสริมนี่คือสุขภาพ
โอ้โหตัวนี้ตัวที่ทุกบ้านต้องมีอะค่ะตัวนี้ค่ะ
อย่างไร
ก็เขาที่ฝรั่งเศสจดเป็นยาป้องกันเส้นเลือดแตกเพราะฉะนั้นเราจะไม่เสี่ยงกับเรื่องของเส้นเลือดในสมองสโตรกอะค่ะเราไม่เสี่ยงค่ะเพราะที่ฝรั่งฝรั่งเศสเนี่ยเขานิยมกันมานานเป็นเจ็ดสิบปีแล้วมันมันมาบ้านเราได้สักพักใหญ่แต่ตอนนี้ฮิตกันหมดแล้วนะคะที่ในขณะเดียวกันเมล็ดองุ่นเนี่ยค่ะมันมีสาร
อืม อืม
โอ พี ซี ซึ่งสาร โอ พี ซี เนี่ยไม่ใช่แค่ป้องกันเส้นเลือดแตกอย่างเดียวเขายังที่จีนจดเป็นยารักษาฝ้าอ้าวมีออร่าสว่างด้วยอีก
อื ม
แล้วแล้วจริงๆเนี่ยมันป้องกันโรคได้หลายๆอย่างเพราะอะไรเพราะพอเส้นเลือดมันยืดหยุ่นได้ดีแล้วหนาขึ้นเหนียวขึ้นอย่างเงี้ยค่ะมันก็มันก็ทำให้เราเนี่ยรอดพ้นจากโรคภัยต่างๆที่มันจะที่มันเกิดจากเส้นเลือดอะค่ะ
อื
ค่ะเลือดมันจะไหลเวียนได้ดีสะดวกเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกบ้านมีไว้ไว้เป็นแบบถ้าเส้นเลือดเราดีเลือดเราดีเนี่ยมันก็ห่างไกลโรคอื่นๆค่ะ
มอืม กระปุกนี้มี สามสิบ เม็ด
ค่ะ
วันละ สอง เม็ดตอนเช้า คือเอาวางไว้เลยในตะกร้า เป็นแบบว่าเป็นตะกร้าวิตามิน เป็นหนึ่งในวิตามินบำรุงร่างกาย อันนี้ไปที่หลอดเลือดเลย
ค่ะ
นะคะอาหารเสริมบำรุงร่างกายบำรุงหลอดเลือด
เส้นเลือดเหนียว
ทำให้เลือดลมเดินดี หลอดเลือดแข็งแรง ลดฝ้าหน้าใส มี สามสิบ แคปซูล วิธีรับประทานก็คือว่า ถ้าน้ำหนักตัวท่านน้อยกว่า หกสิบ วันละ หนึ่ง เม็ด ถ้ามากกว่า หกสิบ วันละ สอง เม็ดนะคะ หนึ่ง กระปุก เจ็ดร้อย บาท สอง กระปุก หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท เท่านั้นสำหรับแนวหน้าสุขภาพ หนึ่ง กระปุก เจ็ดร้อย บาท สอง กระปุก หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น
หนึ่งร้อยบาทเข้า ค่ะ
สำหรับแนวหน้าสุขภาพ จะซื้อตอนนี้หรือตอนไหนไม่สำคัญ เท่ากับว่าสำหรับซื้อที่แนวหน้าสุขภาพเราก็ลดราคาให้ท่าน สุขภาพท่านแข็งแรง สุขภาพใจเราก็ดี เราก็ดี เราก็มีความสุข อันนี้เนี่ยในหนึ่งเม็ดประกอบไปด้วยอะไรบ้าง สารสกัดจากเมล็ดองุ่น และสารสกัดจากมะเขือเทศ สองอย่างเท่านั้นเอง องุ่นกับมะเขือเทศมา featuring กันอยู่ในนี้ กินแล้ว
featuring กันนะคะ
กินแล้วหลอดเลือดแข็งแรง บำรุงหลอดเลือด ไปซื้อได้ที่ไหน ไลน์ แอดแนวหน้า Health ค่ะ หรือหมายเลขโทรศัพท์
ศูนย์สอง สามหกสาม สี่สี่แปดแปดค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
อันนี้ตอนตอนแรกปังปังมีอะไรนะ ปังต้องกิน เอ่อบำรุงผมสองเม็ด
ค่ะ
อ่า เรื่องลำไส้สี่เม็ด
ค่ะ
อ่า น้ำมันปลาสองเม็ดแล้วปังก็กินอันเนี้ยหนึ่งเม็ด
ค่ะ หนึ่งเม็ด
อืม เช้ามากว่าจะกว่าจะกินหมดทั้งตะกร้าพี่
หนึ่ง หนึ่งเม็ดนี่คือเป็นเชิงป้องกันคือไม่เป็นไรเคย่มีแบบนี้นะคุณปองค่ะเอ่อเป็นเภสัชเหมือนกันค่ะเขามีร้านยาอยู่ที่เชียงใหม่ตลาดวโรรสค่ะ
ใช่ใช อืมอืมอืม
เขาใช้ตัวเนี้ยช่วยคนที่เป็นไทรอยด์
อืม
แต่นั่นคือเขามีปัญหาละเป็นโรคละเขาทานสี่เม็ด
อืม
ค่ะวันละสี่เม็ดสี่เม็ดสี่เม็ดไปเจาะเลือดใหม่ปรากฏไทรอยด์ดีขึ้น อย่างเนี้ยเขาก็เลยแบบเขาก็บ้าคลั่ง
อืมอืม เขาก็เลยเดินออกไปไปกินไส้อั่ว
ไม่ใช่ค่ะเขาเขาก็บ้าคลั่งอันเนี้ยค่ะหมายถึงว่าคุณเภสัชที่ร้านเจ้าของร้านขายยาเขาบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันดีมากค่ะถึงบอกว่าอยากให้เป็นยาประจำบ้าน
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
ค่ะ
คือเนี่ยอยู่อยู่อยู่ที่เชียงใหม่นะคะบ้าคลั่งอันนี้นะบางคนนะไปอยู่เชียงใหม่ไส้อั่วทั้งวัน
ก็ <laughs> ก็กินได้
คือปองเนี่ยปองเนี่ยนะ
พูดถึง
คือปองเนี่ยเจออะไรที่เป็นไส้กรอกไม่ได้
คิดถึงเลยนะ ค่ะ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้นี่คือโดดใส่
ใช่เจออะไรที่เป็นไส้อั่วไม่ได้เลย
ก็มันอร่อยค่ะ
เจออะไรที่เป็นแบบเอ่อ อะไรอ่ะลูกชิ้นอีสานอ่ะ
ค่ะไส้กรอกอีสานโอ้โหมีขิงด้วยมีพริกด้วยมี
ไส้กรอกอีสานอ่ะ เนี่ยพี่ ไอ้สามอย่างเนี้ยปองนี่ไม่ได้เลย
คุณผู้ชม คุณผู้ชมน้ำลายไหลแล้ว
ไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นถ้าถ้าถ้าฉันอยู่เชียงใหม่เนี่ยฉันจะอันนี้ออกไปเลยฉันไส้อั่ว
ไส้อั่วก่อน
ฉันไส้อั่วก่อนจนกว่าไขมันในเส้นเลือดมันจะ
ไส้อั่วก่อน
เราก็เอามากลับมาแต่อันนี้ดีจริงๆทำให้หลอดเลือดแข็งแรงคือมันช่วยทำให้เลือดลมเดินดีเลือดลมเดินดีก็หลอดเลือดแข็งแรงอะไรๆก็แข็งแรงเพราะว่าเลือดลมมันคือพื้นฐานพื้นฐานนะคะถัดไปกระปุกถัดไปของเราอ้ออย่าลืมแหละแอดแนวหน้าเฮลนะคะหรือว่าศูนย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สอง สาม หก สาม สี่ สี่ แปด แปด อันนี้สำหรับหลอดเลือดที่ดีของท่าน
ค่ะ ค่ะ
สิ่งนี้เราเรียกว่าออปติล่าออปติล่านั้นบำรุงสายตาที่เอาบำรุงสายตามาเพราะว่าอะไรพอฉันพอพอเราขายบำรุงผม
ค่ะ
ท่านผู้ชมถามมีบำรุงตาไหม
อ๋อ
ก็บำรุงผม
อ๋อให้ครบเครื่องค่ะ
นะ เออพอก็จะขายบำรุงบำรุงผมมาถามบำรุงตา
มีค่ะ
พอพี่ปองขายบำรุงตาก็ถามว่ามียาลดฝ้าไหม
มีบำรุงผมไหม มี <laughs> ไปเรื่อยๆดีค่ะมีเรามีถามมาเถอะถามมาเถอะค่ะ
มี ถามมาเหอะโรงงานเรามีหมดแล้วก็ถามว่าพอถามว่าขายไปหมดแล้วพอถามมีขนมไหม
มีค่ะ
มี ก็ดูเอาเถอะเราต้องดูแลสุขภาพให้ท่าน สวยหัวจรดเท้าทั้งหน้าและหลังทั้งข้างในและข้างนอก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ไทยทำเนี่ยคือจะให้เราสวยย้อนวัยก็คือต้องจากข้างในข้างในแข็งแรง
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
มันจะถึงข้างนอกสดชื่นแจ่มใส อันนี้เนี่ยนะคะออปติล่าบำรุงสายตาบำรุงสายตาคือบางคนเนี่ยใช้สายตามากอ่ะเนี่ยนะอันนี้ต้องบำรุงสายตาในนี้มีผงสิ่งที่เรียกว่าสารสกัดที่เรียกว่าบำรุงสายตาตัว
ค่ะ
เอ เลยสกัดสกัดเลยคือมัลเบอรี่
มัลเบอรี่ค่ะ
เห็นไหมมัลเบอรี่เนี่ยนะคะทำให้สายตาดี
ช่วยจอตานะคะค่ะ
อ่อนล้าอ่อนล้าเนี่ยมัลเบอรี่เลยสายตาอ่อนล้าเนี่ยมัลเบอรี่เลยและมีสารสกัดจากบิลเบอรี่อีกไม่ใช่บิลเก็บตังค์นะบิลเบอรี่
ค่ะ ค่ะ บิล <laughs> ไม่ใช่
บิลเบอรี่
ไม่ใช่ไม่ใช่บินไม่ใช่บินเก็บตังค์
เออนี่ปกป้องจอตา
ค่ะ
นะฮะทำให้มองเห็นในเวลากลางคืนดีขึ้นภาพที่มองเห็นนั้นคมชัดขึ้น คือมันช่วยเรื่องสายตาอ่อนล้าสายตาเราอ่อนล้านี่เราก็พร่ามัว คือขยี้บ่อยๆอะไรบ่อยๆเนี่ยอันนี้เลยในเม็ดหนึ่งเม็ดมีผงมัลเบอรี่สารสกัดจากบิลเบอรี่ลูทีนและซีเซนทีนซึ่งอันนี้เนี่ยนะคะทำให้ที่เราจ้องแบบจ้องบ่อยๆอ่ะจ้องบ่อยๆแล้วล้าเนี่ยพี่
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เลยหนึ่งกระปุกมีสามสิบแคปซูลรับประทานวันละ หนึ่งถึงสอง เม็ดนะราคาแปดร้อยห้าสิบบาทไปที่แนวหน้า Health add ไลน์ แอด แอดด้วยนะคะ แอดแนวหน้า Health หรือหมายเลขโทรศัพท์
ศูนย์สองสามหกสามสี่สี่แปดแปด
ศูนย์ สองสาม หกสาม สี่สี่แปด แปด หลอดเลือดก็มาสายตาก็ดี
อันนี้ อันอันนี้อันนี้คนที่ทำงานหนักๆเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มือถืออะไรเนี่ยค่ะช่วยได้ดีด้วยนะคะป้องกัน
ดี เคยรู้สึกมาเวลาล้าๆ
ใช่
อืมเวลาล้าๆ
เนี่ยค่ะ
<laughs> แล้วโหตาล้าสักพักนี่มือถือตกปากใส่หน้า
อ๋ออ๋ออ๋ออันนี้เคยเหมือนกันค่ะ
<laughs>
<laughs> ล้าหลับ
ปากโอ้โห
เจ็บหลายหนแล้วค่ะลงมาบนหน้าค่ะ
ใช่ ใช่ใช่
ค่ะ
ถัดมานะคะจากออปติล่าแล้วเนี่ยวันนี้เรามีแต่เรื่องสุขภาพที่แบบลึกจากภายในสู่ภายนอกทั้งนั้นเลยหลอดเลือดเอยดวงตาเอยอันนี้
ค่ะ
easy easy ค่ะง่ายๆเลย easy
Easy easy easy easy
E C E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  C พี่เราไปเอามาจากไหนวะ
ไม่รู้แต่งเดี๋ยวนี้แหละ
เราดนตรีพวกนี้มาจากไหนอ่ะแล้วคนเขาจะเชื่อถือเราไหมอ่ะฮะ
ก็มันชื่อ Easy เราอยากให้ทุกคนจำได้นะคะคือ
นี่มันเป็นเพลงเด็กนะ E C E C
Easy
E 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 C Easy ค่ะ
Easy
Easy นี้มาจากไหน Easy เป็นใคร Easy นี้มาจากไทยทำผลิตขึ้นมาเลยเป็นวิตามินที่ช่วยทำให้การทำงานของสมองและประสาทอันนี้ช่วยประสาทโรคประสาทช่วยไม่ได้นะแต่ประสาทในเนี้ยช่วยได้
ค่ะ ปลายประสาทปลายประสาทอักเสบเงี้ยนะคะค่ะ
เออ ใช่ช่วยการทำงานให้สมองและประสาทนั้นประสาทนั้นเข้าสู่สภาวะปกติคือพวกปลายประสาทอักเสบเส้นประสาทอักเสบปวดเส้นประสาทหรือปลายประสาทต่างๆเนี่ยมันจะเข้าสู่ภาวะปกติด้วย Easy Easy เนี่ยเป็นวิตามินในเนี้ยมันมีสามสิบแคปซูลใช่ไหมหนึ่งแคปซูลเนี่ยนะคะหนึ่งแคปซูลประกอบไปด้วยวิตามิน บี หนึ่ง บี หก บี สิบสอง
บีสิบสอง ค่ะ
และอีกตัวหนึ่งคืออะไร
L-theanine ค่ะ
อ่าและอีกตัวหนึ่งคือ
Folic acid ค่ะ
ทั้งหมดอยู่ในหนึ่งเม็ด
นั่นนะคะมันคลายเครียดนะคะผ่อนคลายสมองจะโปร่งช่วยระบบประสาทได้ดีมากๆค่ะ
เนี่ยแหละ อืม ระบบประสาทพี่เปิ้ลพูดถูกระบบประสาท
ค่ะค่ะ
โรคประสาทไม่ได้
ไม่ได้
โรคประสาทนี่อย่าซื้อแต่ระบบประสาทเนี่ยดีจะทำให้ระบบเนี่ยฟังก์ชันทุกอย่าง
โรคประสาท โรคประสาทต้องไปโรงพยาบาลนะคะ
เอาหาหมอพี่ขอเบอร์พี่ปองหน่อยได้ไหม พี่บอกอยากหาหมอ ต้องการหมอด่วน easy เราถึงบอกว่ามัน
ค่ะ
easy ไง ง่ายมากเลย แค่เพียงคุณรับประทานวิตามินบำรุงประสาทบำรุงระบบประสาท จะทำให้คุณเนี่ยมันคือมันจะปลอดโปร่งอะ
ไอตัวนี้บอกก็ก็รู้แล้วนะคะหมายถึง one six twelve นะคะ
คล่องแคล่ว จริงๆอันนี้นะ
one six twelve
อันเนี้ยกินคู่กัน
น่าจะ
ถูกไหมหลอดเลือดระบบประสาทหลอดเลือดระบบประสาท
ค่ะ อ๋อใช่
ระบบประสาทหลอดเลือด หลอดเลือดระบบประสาท
ค่ะ
ระบบประสาทหลอดเลือดอันนี้เหมือนกับอังกะลุงเลยนะ
ค่ะค่ะ อืม
อังกะลุง เนี่ย อันเนี้ยมันเป็นอย่างเงี้ย
หลอดเลือดระบบประสาทหลอดเลือดระบบประสาทค่ะ
เออ สนใจนะคะสนใจบำรุงหลอดเลือดแล้วก็ระบบประสาทของเราซึ่งเป็นวิตามิน เป็นอาหารเสริมเป็นวิตามินนะ ผ่านอย.ทุกตัว แล้วก็มาจากสารสกัดที่คือคือนักเภสัชทำมาเนี่ย อันนี้นักเภสัชนะ
นักเภสัชค่ะ
เราไม่ใช่อยู่ดีๆ แบบไปมั่วกันมาอย่างนี้นะ ไทยทำนะผลิตมา ยี่สิบเอ็ด ปีแล้ว อันนี้เภสัชกรทำ ดรอาริยาสาริกภูตินะ ซึ่งก็เป็นคือเป็นอย่าเรียก
เช็คเช็คได้ดูข้อมูลได้โปร่งใสค่ะทั้งหมดเลยค่ะค่ะ
ใช่ใช่ ดูข้อมูลได้ว่าดรอารยาสาริกภูตินี่ก็ทำทุกอย่างทำมานานมาก
ค่ะ
ทำได้ก็ปลูกต้นไม้ผลไม้นะแล้วก็ปลูก
อ๋ออันนั้นยุวเกษตรค่ะนะคะ
ปลูกผู้คน
ค่ะ
ด้วยในในคลาสธรรมะ แล้วก็ทำสินค้าสุขภาพดีๆ มาฝากท่านผู้ชมนะคะ หาซื้อได้ที่
ค่ะ
ไลน์ แอดแนวหน้า Health
ศูนย์สองสามหกสามสี่สี่แปดแปดค่ะ
ค่ะ อันนี้ระบบประสาท อันนี้เป็นระบบสายตา
สายตาค่ะออปจิล่า
นี่อยู่ตรงนี้เลย คือวันนี้เป็นวันนี้เป็นเทปนี้เป็นเทปช่วงนี้เลย
นะคะช่วงนี้ค่ะ
ตา หลอดเลือด ประสาท แล้วก็หมักผม
อือหือแค่นี้ขึ้นไปเนาะ
อื มอืมอืมแค่นี้ขึ้นไปเลยเอาละวันนี้แนวหน้าสุขภาพนะคะ
แค่นี้ขึ้นไปเลย
พี่ปองอัญชลี
พี่เปิ้ลจารุณีค่ะ
ลาไปก่อนนะคะฟังไม่ทันเนี่ยกดใหม่
ค่ะ
กดฟังใหม่ใน YouTube ของแนวหน้าค่ะ
ค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ